วันนี้ก็จะมาเปิด Twinkle Merry Christmas กันนะครับ นี่มาดู detail แต่ละตัว น่ารักมากเลย ตัวที่อยากได้นะครับ จะมีตัวนี้ แล้วก็น้องหิมะกับตัว secret เรามาดูมันก็แน่นอยู่นะมันค่อนข้างจะเบาๆ มาลุ้นกันว่าได้ตัวไหน เปิดอย่างนี้ก็ได้อืมอืมไม่ขาดแล้วอุ๊ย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 ไหนวะ นักเก็ตทวิโอ้โหกล่องขาดเย็นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวที่ได้จะเป็นเฮ้ย จริงๆด้วย ผมขอเดาว่าผมได้เทียนสมใจอยากแน่ๆมาดูกันว่าได้หรือเปล่าหนึ่งสองและนั่นก็คือเฮ้ยเทียนเฮ้ยได้เทียนว้าวติงโอ้ยสวย